ดูรถมือสองดูแบบไหนดูยังไงนะครับหนึ่งอย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองรถเก่าแล้ว ถ้าไม่มีการรับประกันเครื่องยนต์แล้วนี่ ถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณได้ซ่อมล่ะ อย่าเน้นที่ราคาค่าซ่อมมันมากกว่าค่าซื้อด้วยซ้ำนะครับ ค่าเสียเวลาคุณในการที่คุณซื้อรถไปแล้ว คุณได้ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อม แล้วใครเป็นคนจ่าย ถ้ารับประกันเครื่องยนต์อย่างน้อยๆนะครับ การรับประกันเครื่องยนต์10,000กิโลหรือ 3 เดือน ก็เป็นในการช่วงเวลาที่เราขับรถหรือใช้งาน มีปัญหาก็จะได้โทรซ่อมแจ้งซ่อมได้นะครับ พี่น้องแบบนี้จะดีกว่าอย่าไปเบิ่งรถแค่ 2 วิผมขอลองเบิ่งรถ 2 วิเบิ่งเอาให้หยังนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาสัก2วิ เขาขายดีขายดีนะครับกับคู่รู้แล้วครับ เวลาซ่อมนะเท่านั้นแหละครับปัญหามันจะเยอะนะครับ เวลาคนหลายท่านนะครับ ที่เจอปัญหามารถ2วินี่ เจอซ่อมมาเยอะแล้วนะครับ นี่เอาเริ่มเบิ่งน็อตคันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงขยับมีรอยการทำสีแน่นอน 100%นะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับนะน็อตไม่มีขยับนะครับ RL นะครับ L ไม่มีรอยชนหน้านะครับ แต่มีฝากระโปรงจิ้มมาแล้วเขาก็ทำสีฝากระโปรงมาใหม่นะครับก็แค่นั้นน้ำยาหล่อเย็นนะครับ สียังสวยตัวนี้คันนี้นะครับ ปั๊มน้ำนะเห็นไหมนี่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 ปั๊มน้ำมีแน่ปัญหาแล้วนะครับ เราต้องได้เปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วนะครับหนึ่งปั๊มน้ำน้ำมัน power นะครับคันนี้ก็แสดงว่า ถ้าไม่เติมน้ำยาเราจะไม่รู้ว่า น้ำปั๊มน้ำมันรั่วไม่รั่วแล้วขับรถไปแล้วน้ำมันแห้ง แล้วทำให้เครื่องน็อกได้ อันนี้สาเหตุใหญ่มากเลยนะครับ อันตรายนะครับอ้าวก็ต้องมาดูนะครับ ไฟหน้าไฟตานะครับ เป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับไฟหน้าเดิมโรงงาน แก้มซ้ายแก้มขวานะครับบ่มีขยับน็อตฝากระโปรงเอ้ยฝากระจกหน้ามีการเปลี่ยนมาแต่สีโรงงานเดิมๆสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆไม่มีปัญหาแน่นอน รถทำนี้ทำสีมาแล้วนะครับ เอาตีเลยผมว่าตีมาเลยอาบน้ำมาแล้วนะครับ อาบน้ำมา แต่ว่าก็สีว่าสวยใช้ได้นะครับ ภายในนะครับ พี่น้องเขาหุ้มเบาะให้ไหมนะครับบุ่มเบาะให้ไหมทั้งสี ทั้งอันทั้งคู่หน้า ซ้ายขวาเนาะ ภายในทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้าเครื่องยนต์2005ตัว E เครื่องยนต์2005ตัว E น็อตคันนี้น็อตนะครับไม่มีรอยขยับน็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับน็อตสวยแท้แน่นอนนะครับ น็อตซ้ายน็อตขวาบ่มีการถอด แต่เคยทำสีมาแค่นั้นพี่น้องรับได้ซื้อรับบ่ได้อย่าเพิ่งซื้อนะครับเบิ่งคันใหม่ต่อไปนะครับหมุนเม็ดอาร์คนะครับโรงงานเดิมโรงงานเคาะดูบางๆนะครับยางไม่ซีเส้นแน่นอนแท้การันตีได้คันนี้พร้อมไปบรรทุกบรรท่านะครับสำหรับใครที่เอาไปบรรทุกนะ ฝาท้ายก็มีรอย บ่สวยนิดนึงนะครับมีริ้วรอยริ้วรอยนะครับเห็นบ่ ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มไหมนะครับกับเราเปลี่ยนยางให้กับมือแล้วล่ะพี่น้องเอาเป็นยางขอบ 16 นะ ขอบ 16เขาเปลี่ยนให้แล้วไรนะครับ พี่น้องเดี๋ยวก็ตรวจสอบเครื่องยนต์รับประกันเครื่องยนต์อีกนะครับบ่ว่าสิเป็น ช่วงเครื่องยนต์นะครับเขาก็รับประกันให้อยู่คือเก่านะครับนี่มาสตาร์ทเครื่องนะครับ เข็มไมล์อยู่ที่340,000 เครื่องยนต์ 340,000 เราจะเปลี่ยนสายพาน timing นะครับหลายๆอย่างนะครับ พี่น้องบ่ต้องย่านนะครับ ไม่ไหลบ่ไหลบ่เป็นหยังนะครับ ขอแต่เอาไปใส่สอยให้มันได้นะครับ มาดูน็อตนะครับ ประตู ด้านขวาบ้างนะครับ ไม่มีรอยขยับแท้แน่นอนนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้กันยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราตรวจสอบให้ไม่ต้องกลัวนะครับ คันนี้ถือว่าเอาไปใช้งานแบบสวยๆยาวๆนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าซีลฝาครอบวาล์วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้ใหม่น้ำยาหล่อเย็นหรือนะครับ ตอนนี้ปั๊มน้ำมีแน่นอน มีรอยซึมรอยรั่วแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เติมน้ำยาเราจะไม่รู้สิ่งตรงนี้นะครับ นี่ เครื่องยนต์ดังเงียบนะครับ ไม่มีควันไม่มีอาย ภายในห้องเครื่องถือว่าไม่มีโดนชนหนักนะครับ มีรอย อันนี้เราต้องได้พ่นให้นิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวพ่นสีให้น้ำจะเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ เสื่อมลงมา อันนี้ไม่มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจแบบนี้ก็เอาไปใส่ได้เป็นมีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับ ทุกอย่างระบบแอร์เย็นเบิดรับประกันเครื่องยนต์10,000 กิโลหรือ 3 เดือน อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ เฉพาะเครื่องยนต์ส่วนช่วงโลกช่วงล่างเราจะตรวจสอบให้ก่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะ ยังไงผมจะตรวจสอบให้ก่อนนะครับ เอาไปใส่ครับพี่น้องบ่แม่นเอาไปซ่อม ถ้าซื้อไปซ่อมมันบ่ยากครับพี่น้องซื้อถือกว่านี้ก็ได้อยู่นะครับ ราคานี่จัดโปรโมชั่นให้ได้เลยนะครับ199,000เงินสดนะครับถ้าเงินผ่อน1 200,000กับ9,000 บาทเอา ผมให้ได้ราคานี้นะพี่น้อง 0626966229 นะครับ หรือ add ไลน์มาเบอร์เลยนะครับให้พี่น้อง สนใจก็โทรสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเอกสารมีอย่างแน่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตดี ไม่มีเครดิตนะครับ เขาต้องดาวน์อยู่ประมาณ 50,000นะครับผมดาวน์อยู่ประมาณ 50,000นะครับ เอาเป็นว่าพี่น้องสิเอาไปใส่หรือจะเอาไปซ่อมตรวจสอบกันดีๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยการันตีนะครับ สีไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ว่า นะครับเครื่องยนต์ดีแล้วเราดูแลให้นะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้คัสซีสวยนะครับ ผ้าเบรกเดี๋ยวตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับลาไปก่อนครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าซื้อไปใส่บ่แม่นซื้อไปซ่อม